สวัสดีค่ะ ภัคนะคะ จากเพจครูภัค รักจำปั้นคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของกิจการ อดีตพนักงานประจำนะคะ ที่รู้สึกว่าการเป็นพนักงานประจำไม่ตอบโจทย์ชีวิต จึงได้ผันตัวเองมาเปิดบริษัทตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดอยู่เข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้ว ตอนนี้ได้ขยายธุรกิจไปในส่วนของทำเพจขายอาหารนะคะ ซึ่งลงในเพจต่างๆ ตลอดจนแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีบนโลกออนไลน์ที่เราได้มีโอกาสเข้าไปลงขาย และนอกจากนั้นนะคะก็ทำในส่วนของนำเข้าสินค้านะคะ สินค้ากระแสสินค้า pre-order จากประเทศจีน จนกระทั่งช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา มีลูกค้าและเพื่อนๆทักเข้ามาสอบถามภัคมากมาย ว่าทำไมกิจการของภัคดูไม่มีผลกระทบอะไรเลยจากวิกฤตในครั้งนี้ จนวันนี้ภัคได้รวบรวมคำตอบว่าทำไมภัคถึงไม่มีผลกระทบอะไรเลยจากวิกฤตในครั้งนี้ เพราะภัครู้ดีว่าการทำธุรกิจที่ถูกต้อง เราจะต้องทำการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ และตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา ภัคก็ได้ทำสองอย่างควบคู่กันมา จนในวันนี้ภัคได้รวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดของตัวเองตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี ในการเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่ศูนย์ ตลอดจนทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ มาอยู่ในคอร์สปั้นคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของกิจการ และคอร์สนี้เหมาะกับใคร หนึ่ง เหมาะสำหรับคนที่คิดอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง หรืออยากจะขายสินค้าในโลกออนไลน์ แต่ไม่รู้จะขายอะไร สอง สำหรับผู้ที่มีสินค้าอยู่แล้ว หรือเป็นเจ้าของกิจการ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเอาสินค้ามาขายในโลกออนไลน์ยังไง และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ หนึ่ง เราจะสอนให้คุณสร้างเพจ สร้างเว็บไซต์เป็นของคุณเอง เราจะสอนให้คุณรู้ในเรื่องของการจัดตั้งบริษัท ว่าจัดตั้งแบบไหนตลอดจนความรู้เรื่องบัญชีจากผู้เชี่ยวชาญ สอง ปรับภาพลักษณ์ของคุณ บริษัท เพจ เว็บไซต์ ตลอดจน Personal Branding ว่าทำยังไงให้คนจดจำคุณได้ สาม สอนการตลาดทุกรูปแบบทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการนำสินค้าลงบนเพจ การยิง ad โฆษณา การทำ Google AdWords ทำ YouTube การทำ ไลน์ Ad ไลน์ Official นำสินค้าลงไปขายใน Shopee ใน Lazada นำสินค้าไปขายในแอป Food Panda Grab หรือ ไลน์ Man สี่ การนำเข้าสินค้า Pre-order หรือสินค้ากระแสจากประเทศจีน ที่กำลังเป็นที่ฮิตฮอตในขณะนี้คุณก็สามารถนำเข้ามาได้เช่นกัน ห้า การถ่ายภาพและการตัดต่อคลิปง่ายๆด้วยมือถือ หก การถ่ายภาพและแต่งหน้าทำผมด้วยช่างมืออาชีพ ซึ่งจบจากคอร์สนี้คุณจะได้ภาพสวยๆ เอาไปทำปก Facebook ปกเพจ หรือรูปโปรไฟล์สวยๆของคุณ แล้วคุณคิดว่าคอร์สนี้ราคาเท่าไหร่ คอร์สนี้จัด สอง วันเต็มๆ จากราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ข่าวดีสำหรับผู้ชมที่ชมคลิปนี้ คุณจะได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รับเพียง สิบ คนเท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ